มาถึงอีกหนึ่งข่าวดีๆครับผม
ค่ะ
คาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรครั้งที่4 เมื่อกี้แบบว่าที่ผ่านมา31ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งแบบว่า
ใช่แล้ว เราไปที่จังหวัดนครปฐมกันมา
ใช่ครั้งที่ 3มาครั้งนี้เราลงใต้บ้าง28 เมษายนนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์
ใช่ไปเอาใจคนใต้กันหน่อยนะอยากจะบอกว่า
ครับผมส่วนเดี๋ยวแบบ
งานนี้นะคะ ศิลปินเพียบเลยนี่เลย
ใครมั่งเอาใครมั่งเอาที่ตอนนี้แน่นอน
นำทีมความสนุกเลยค่ะพี่พีพี่เสดเลย
ครับผมแล้วก็มีโกไข่นายสน
กับโกไข่กับนายสนนะ
โอ้แต่เราจะบอกว่านี่สองคนนี้ยังไม่ใช่แค่นี้นะ
ใช่แล้ว
มีอีกแน่นอนอันนี้แค่น้ำจิ้มเราบอกคุณแค่นี้ก่อน
ใช่แล้วก็อยากจะบอกว่ากิจกรรมภายในงานนะคะเยอะแยะมากมายให้คุณเนี่ยได้ไปรับลุ้นของรางวัลกันเลยนะ
นะ ใช่ครับก็เหมือนเดิมนะตอนบ่ายเราก็แบบทำบุญอิ่มบุญกันตอนเย็นก็ดูคอนเสิร์ตเรียกว่าทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ
ค่ะ ยังไงก็เรียกได้ว่าไปงานนี้คุ้มแน่นอนเลยนะ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็อยากให้ไปกันเยอะๆรับรองว่าสนุกแน่นอนและช่วงนี้นะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับ
ใช่แล้ว
Ready อยากให้ทุกคนดูดีเครื่องดื่ม Ready Ready Boost ปลุกความเป็นชายในตัวคุณเครื่องดื่ม Ready Boost ครับ
โฟมดนมกล้วยประโยชน์เต็มๆเต็มรสชาติฟอเร่อับผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพร
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามีหนึ่งบทเพลงมาฝากกัน
ใช่แล้ว
วันเวลาฆ่าความคิดถึงบ่ตาย
ของอ้ายไหมไทยใจตะวันนั่นเองไปฟังกันเลย
เป็นยังไงไปฟังกันครับ แฟนฉัน
เย้ช่วงนี้นะคะอยู่กับช่วงแฟนฉันนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะมาอัปเดตค่ะข่าวของศิลปินแกรมมี่โกลด์นะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังกันเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม วันนี้ก็เป็นคิวของบ่าวเสียงสุดแคนมนแคนแก่นคุณครับผมไปที่ไหนบ้าง
ค่ะ ช่วงนี้นะคะงานพี่เขาก็เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพี่เขาจะไปไหนกันบ้างนี่เลยค่ะวันที่3เมษายนนี้นะคะไปจังหวัดหนองคายกันเลย
ครับผมแล้วก็วันที่4 เมษายนนี้ก็ไปจังหวัดนครพนม
ค่ะ แล้วก็วันที่5ที่6เมษายนนี้นะคะไปจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าพี่มนแคนแก่นคูนเนี่ยนะคะเอาใจสาวๆนะคะแฟนๆภาคอีสานกันนะ
อีสานเรียบร้อยกันแน่นอนครับผมอาจจะสำหรับช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ใครนะครับที่อยากจะเล่นเกม
ค่ะ
โทรติดต่อเข้ามาเลยนะลงทะเบียนกันเลย 0801776211
ใช่ ยังไงก็โทรกันมาเยอะๆนะเดี๋ยวของรางวัลของเราก็เตรียมไว้ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับก่อนแต่ว่าระหว่างที่เราจะให้ลงทะเบียนกันช่วงนี้เนี่ยเรามีภาพบรรยากาศที่
ค่ะ
เปาวลีครับ เขาจะไปอเมริกา
ค่ะ
เรามีภาพให้ชมกันที่สนามบินว่าโอ้มีแฟนคลับไปส่งน่ารักมากเลย
อุ้ยอยากดู งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ ตอนนี้เปาก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆมากนะคะ ชาวเปาวลีแฟนคลับนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้ แล้วก็มาส่งเปาไปอเมริกานะคะ ขอบคุณมากๆ รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าไปอเมริกาเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ออกนอกประเทศ <laughs> ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าต้องเดินทางอีกหลายชั่วโมงเลยนะคะ เป็นวันๆเลยนะคะ ก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เปาด้วยแล้วกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นั่งเครื่องบินนานๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการเดินทางใน การไปอเมริกาในครั้งนี้นะคะ เปาก็มีของที่แบบว่าเตรียมไปเยอะมากๆค่ะ จนแบบล้นกระเป๋าเอาไปแค่2ใบนะคะ แต่ก็ตัดสินใจอยู่แบบนานเลยค่ะว่าเอาอะไรไปดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ต้องเอาไปนี่เยอะมาก <laughs> ขาดไม่ได้ขนม <laughs> ขนมนะคะ แล้วก็มีอะไรนะชุดที่จะเอาไปโชว์ในเสื้อผ้านะคะ ที่จะเอาไปโชว์ในครั้งนี้นะคะ ก็มีทั้ง เอาไปเผื่อไว้นะคะสำหรับร้องเพลงของแม่พึ่งนะคะ เป็นชุดเสือก็เตรียมไปด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดในคอนเซปต์นะคะ แล้วก็มีชุดที่จะต้องเอาไปอยู่ที่นั่น 9 วัน ก็เตรียมไปแล้วก็เพื่อนหนาวด้วยเตรียมเสื้อโค้ทอะไรไปเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีพวกของใช้ส่วนตัวอะไรก็แน่นเหมือนกันค่ะ แน่นกระเป๋ามาก
ดีใจก็ลูกเปา <laughs> ขอให้เดินทางมีโชคมีชัยเดินทางมีโชคมีลาภลูกหน้า
ครับ
จะเล่นจะร้องอะไรก็มีแต่คนชอบ
ให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ ไปโชว์ ร้องเพลงที่ LA ฮะ
ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เปาด้วยนะคะ เดี๋ยว 9 วันก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
ไมเคิลช่วงนี้เปาไปต่างจังหวัด ยังไงเปาขอฝากผีเสื้อไว้ด้วยนะ ทำอะไรก็อย่าลืมอยู่ในระยะของความคิดถึงนะคะ
แฟนตัวจริง สนับสนุนโดย 3K พลังหงแดงแรงระดับโลก 3K แบตเตอรี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมสโมสรลิเวอร์พูล
ได้เวลามาเล่นเกมกันแล้วนะคะ กับช่วงแฟนตัวจริงค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็สนับสนุนโดย 3K พลังหงแดงระดับโลก 3K แบตเตอรี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมสโมสรลิเวอร์พูลครับ
เอาละค่ะตอนนี้สายผู้โชคดีของเราก็อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
พร้อมแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เหรอ
เดี๋ยวเรามาบอกกติกากันก่อนดีกว่าแซม
ครับผมอ่ะระหว่างรอนะครับ ก็กติกาง่ายมากเลย เกมของเราคือเกมใบ้คำ
ค่ะ เราจะใบ้อะไรกันดีคะวันนี้
เดี๋ยวผมจะทำท่าให้ดู แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดาว่าเป็นเพลงเป็นท่าจากเพลงไหน
ค่ะ ง่ายมากเลยนะ แต่ว่าต้องดูแซมเต้นให้ออกนะ
ใบ้เลยไหมใบ้เลยไหม อยากจะเต้นละใบ้เลยไหม
อ่ะลองดูปะ
เอาใบ้เลยเอามา
ลองดู
นี่ง่ายมากง่ายมาก
อ่ะพอแล้วเป็นน้ำจิ้มเข้ามาก่อนเดี๋ยวเรามารับสายหน้าไมค์กันดีกว่า
แค่นี้เหรอ ไม่ได้เต้นเลย โอเคพร้อมยังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อสงสัยสายยังไม่มาผมต้อง
ยังไม่มาเลยแต่ว่าอะออกไปเต้น
เฮ้ยมันแล้วอ่ะผมต้องเต้นรอโอเคครับสาย
รอก่อนไหม สายมายังคะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้เหมือนว่า
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูตัวเลือกกันก่อนละกันเนาะว่ามีเพลงอะไรกันบ้างนะคะของแซมเป็นอะไรดูของแซมก่อน
โอ้ตัวติดนะครับ เอาของผมก่อนเหรอ
ดูของแซมก่อน
โอเคไม่ Lady First เหรอ
อ่ะก็ได้ อันนี้นะเพลงนี้เลยค่ะย่านอ้ายบ่อฮักนะจ๊ะนี่อ่ะ
งั้นไอ้บอกครับผมมาของแซมปึ๊บ จีบเบาๆเว้าค่อยๆ
เพลงจีบเบาๆ ใช่แล้ว
ครับผม
เมื่อกี้แซมก็เต้นให้ดูแล้วนะน่าจะรู้แล้วนะว่าเพลงอะไร
นี่อ่ะ เดี๋ยว ผมทำไมผมเต้นคนเดียวอะอะไรที่แบบว่านี่ผมตลอดเลยทำไมเฟิร์นไม่เต้นบ้างอะ
ทำไมอ่ะ ถ้างั้นจะให้เต้นเพลงอะไรเพลงนี้ก็แล้วกันเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ
ไม่แต่เราคำใบ้เรา
<laughs>
คือคำนี้
ใช่
นี่
อ่ะ
พร้อมยังครับสายมายังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
อ๋อน้องพลอยนะคะอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อพลอยกรุงเทพอุ๊ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
อ๋อเมื่อกี้ <laughs>
อยู่ด้วยกัน
นี่ฟังกติกาเข้าใจไหมคะ
ครับผม
ค่ะเข้าใจแล้ว
เข้าใจนะนี่
อ๋อนี้เดี๋ยวเรามาเลือกช้อยกันเลยดีกว่าดูอ่ะเดี๋ยวให้แซมเต้นก่อน
อันนี้คือคำใบ้โอเคนะจำได้แล้วนะ
รู้หรือยังรู้หรือยังว่าเป็นเพลงอะไรรู้ยัง
รู้แล้วนะ เราให้ดูแผ่นป้ายครับ
ค่ะ
โอเค จะเลือกเพลงไหนดีครับ
จะเลือกเพลงไหนดีจ๊ะ
อะไรนะคะ
จะเลือกอันไหนครับระหว่างเลือกของนี่
จะเลือก ระหว่างย่านอ้ายบ่อฮัก
ย่านอ้ายบอกฮักหรือจีบเบาๆเบาค่อยๆ
เอาจีบเบาๆว่าวค่อยๆค่ะ
เย
เอ้ยเก่งมา
้
ก
ถูกต้อง
ถูกต้องไปเลยรับเสื้อแฟนจ๋าไปเลยนะจ๊ะอ่ะ
รับเสื้อแฟนจ๋าไปเลย ครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเสื้อแฟนจ๋านี่เรามาแจกแล้วแต่เรายังมีของให้เลือกอีก2อย่างระหว่าง
ค่ะ กล่องแฟนจ๋า
ครับผมกับ 3K พลังหงแดงระดับโลก 3K แบตเตอรี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมสโมสรลิเวอร์พูลเอาอะไรดีครับ
ใช่แล้วน้องพลอยเลือกกล่องไหนดีจ๊ะ
ค่ะ เอา 3K ค่ะ
3K ครับ 3K เป็นอะไรมา
แซมเปิดเลยจ้ารู้เลยว่าเป็นอะไร
เฮ้ย น่ารักมากอ่ะ
อะไรอยากรู้เฮ้ยน่ารักมากเลยแน่บีบมีเสียงด้วยนะ
ค่ะ
รับไปเลยนะรับไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยววันหลังร่วมสนุกกันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหน่ารักก็อยากได้เองเอาเองได้ไหม
ไม่ได้นะตัวนี้ต้องให้น้องพลอยเดี๋ยวแซมต้องไปซื้อเอาเอง
ไม่ได้เหรอ อ่ะมาถึงช่วงนี้ดีกว่าช่วงนี้นะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ใช่แล้ว
ผลโหวต3เพลงว่าเพลงไหนเนี่ยเราจะเปิดให้ฟังกันตอนนี้ไปชมกันเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แฟนจัดหนัก
แฟนจัดหนักค่ะ
แฟนจัดหนักครับผม
มาแล้วนะคะผลโหวต3อันดับที่เพื่อนๆโหวตมาสูงสุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีเพลงอะไรกันบ้าง
ครับผมอันดับหนึ่งนะครับไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บครับของพี่ต่ายอรทัย
อันดับ2นะคะพ่อรักจึงลาก่อนค่ะของพี่ไผ่พงศธร
อันดับที่3นะครับคนหน้าหักอกหักบ่คือของพี่ไหมไทยใจตะวันครับผม
ใช่
นี่คือ3เพลงที่โหวตกันเข้ามาสูงสุด
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังทั้ง3เพลงนี้กันเลยค่ะ
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีที่นี่ที่เดียว
มาถึงช่วงแฟนจัดหนักยกที่สองยกที่สองแล้ว
เอ้ยมานั่งดีกว่า
ไม่ใช่ต่อยมวย
<laughs> ไม่ใช่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า5เพลงที่เพื่อนๆต้องโหวตกันเข้ามาเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้าง
โอเค ครับผมเริ่มกันด้วยเพลงแรกเลยนะครับเพลงอะไรเอ่ย
สาวท้ายซอยค่ะตั๊กแตนชลดา
แล้วก็เพลงที่สองนะครับรักจางของพี่พีเสดิร์ด
เพลงที่3ค่ะปริศนาอักษรใจของแพรวาพัชร
คีรับผมแล้วก็เพลงที่สี่นะครับก็คุณน่ะสวยของพี่ก๊อตจักรพันธ์
เพลงสุดท้ายเลยนะคะเพิ่งคิดถึงไปคิดถึงก็มาของเสถียรทำมือค่ะ
ครับผมถ้าอยากได้เพลงไหนให้เราเปิดท้ายชั่วโมงนะก็พิมพ์มาเลย1 2 3 4 หรือ 5 แล้วก็ส่งมาที่ 4242889
ใช่ก็3เพลงที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะคะเราจะเปิดให้ฟังในท้ายชั่วโมงนี้กันเลย
ครับผมแต่ว่าตอนนี้มีข่าวพิเศษไหมชมกัน
จริงเหรออะไรอ่ะอยากจะรู้
ใช่ มีคนพาไปเที่ยวครับ
จริงอ่ะอยากไปด้วยอ่ะพาไปหน่อยสิใครจะพาไปเอาจริงเหรอแล้ววันนี้เป็นคิวของใครนะของพี่แช่ม
คงไม่ได้ไปหรอก พี่แช่มรามจะพาไปเที่ยวส่วนจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไปชมพร้อมกันดีกว่า
รามใช่ไหม
ครับผมก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับจาก อำเภอหนองบัวนะครับนะก็เดินทางมาถึงฟาร์มนกกระจอกเทศแล้วนะครับเรียกว่า แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับว่านี่คือบรรยากาศที่อยู่ในเมืองไทยนะและเป็นครั้งแรกของผมนะที่จะได้ เรียกว่าดูนกกระจอกเทศ ใกล้ๆเลยนะครับเรียกว่า วันนี้นะนอกจากเราจะได้ ให้อาหารนกกระจอกเทศนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่แชมป์จะขี่นกกระจอกเทศโชว์ด้วย <laughs> นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมนะครับในการเก็บไข่นะครับแล้วก็เอาไข่นะที่เก็บมาแล้วเนี่ยที่เขาเจาะนะฮะเอาตัวไข่เนี่ยไปทานแล้วนะเอาเปลือกไข่เนี่ยสามารถที่จะมาเพ้นหรือว่าทำเป็น งานศิลปะสวยๆมากมายเลยครับวันนี้เดี๋ยวติดตามกันแล้ววันนี้ผมนัดพี่หมอไว้แล้วเดี๋ยวไปตามหาพี่หมอกันนะครับ
เธอรู้สึกบ้างไหมว่าเราสองคนนั้นเหมือนกันก็แบบว่าเธอกับฉันเป็นคนจำพวก
ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับ พี่หมอแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอแนะนำตัวสักหน่อยนะครับว่า
ครับ
มีหน้าที่ชื่อพี่หมออะไรนะพี่หม
หมอต่อครับ
อต่อนะเรียกหมอต่อนะเป็น
ครับเป็นสัตวบาลประจำฟาร์มที่
ตำแหน่ง สัตวบาลนะฮะประจำ อยู่ที่นี่เลยนะฮะเรียกว่าฟาร์มนกกระจอกเทศมีมานานหรือยังครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีนะครับครับผม
ของฟาร์มที่นี่ที่ก่อตั้งขึ้นมานะครับ
มีนกกระจอกเทศทั้งหมดประมาณกี่ตัวฮะ
อ๋อตอนนี้นะพ่อแม่พันธุ์ก็มีอยู่มา400 กว่าตัวครับ
400 กว่าตัว
แล้วก็มีนกรุ่นนกขุนอีกประมาณ1,000 กว่าตัวครับ
ครับผม
ครับผม
แล้ว นกเนี่ยด้วยอายุที่พ่อแม่พันธุ์ที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
มีอายุประมาณกี่ปียังไงฮะ
อ๋อตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็น่าอยู่มาหลัก10
ครับผม
ปีขึ้นแล้วครับ
10 ปี 10 ปี
ครับ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลากว่าจะออกไข่ได้ก็2-3 ปีครับถึงจะออกไข่ได้
อ๋อครับผม แล้ววิธีสังเกตล่ะครับว่ามันตัวไหนตัวผู้ตัวเมียยังไง
อ๋อวิธีสังเกตง่ายๆนะครับเกิดว่าตัวผู้เนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ยจะขนตัวสีดำนะครับแล้วก็จะมีปลายปีกสีขาว
นะมี ครับผม อ๋อ
บริเวณที่ปากแล้วก็หน้าแข้งจะมีลักษณะสีแดงนะครับอันนี้เป็นลักษณะตัวผู้ แล้วก็ตัวเมียเนี่ยจะมีขนสีเทานะครับขนตัวแล้วก็ปลายปีกเป็นสีขาวเหมือนกันแต่ว่าบริเวณที่ปากแล้วก็หน้าแข้งมันเนี่ยจะไม่มีสีแดงครับเป็นวิธีการสังเกตง่ายๆครับของพ่อแม่
อ๋อ คือตัวสีอันนี้คือตัวผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวผู้ครับพี่แชมป์
ตัวผู้สีดำตัวผู้นี่ปากแดง
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะตัวผู้นี่สวยเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับเป็นลักษณะของ
แต่ตัวเมียนี่สีขนสีน้ำตาล
เทาๆครับนั่นแหละครับ
ตัวเทาเทา
ใช่ครับ
ครับผม โอเคแล้ววันนี้ผมจะรบกวนหมอต่อนะ
ได้ครับ
ช่วยผมนะให้อาหาร
อ๋อได้ครับ
นะให้อาหารนี่อาหารเป็นอาหารประเภท
เป็นอาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปครับเป็นที่นี่จะสั่งอาหารมาจากโรงงานของบริษัทอีกทีหนึ่งครับเป็นอาหารเม็ดเป็นอาหารสำเร็จรูปครับผม
อ่าฮะครับ วันหนึ่งเนี่ย400 กว่าตัวเนี่ยมันต้องใช้อาหารถึง
ก็เฉลี่ยตัวละ2 กิโลก็ลองคูณเข้าไปนะครับก็ประมาณสัก 800 กิโล
ตัวละ 2 กิโล คนกินข้าวจานหนึ่งประมาณขีดหนึ่ง นกกระจอกกินวันละ2 กิโลเลยนะ
ครับเพราะว่ามันต้องใช้อาหารส่วนนี้ไปเพื่อในการสร้างไข่ในการผสมพันธุ์เพื่อความสมบูรณ์พันธุ์ของมันด้วยครับ
อ๋อ ครับผม วันนี้เนี่ยผมจะได้ดูไข่นกกระจอก
ได้ดูแน่ครับครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้ดูแน่นอน นะฮะเดี๋ยวยังไงรบกวนหมอต่อช่วยสอนวิธีการเก็บหรือการ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมให้พนักงานผมเนี่ยช่วยสอนวิธีการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมอยากให้อาหารรู้สึกมันจะหิวมากแล้วครับ
ครับ ใช่ครับใช่
เดี๋ยวไปให้อาหารนกกระจอกเทศกันดีกว่าครับ
ครับ
เธอก็เหงาฉันมันก็เหงา ต่างคนก็ยังโดดเดี่ยวโลกใบนี้ช่างเปล่าเปลี่ยวมาเกี่ยวก้อยกันไหม เธอก็ไม่มีแฟนฉันก็ไม่มีใคร จะทนเหงาทำไมมารักกันไหม เราสองคน
เอาเลยค่ะช่วงนี้นะคะก็มาอยู่กับเฟิร์นและแซมเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าพี่แชมป์แชมลำเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมาพบกับอีกหนึ่งสโมสรดีๆครับช่วงนี้สนับสนุนโดย
ค่ะ
เขาช่อง Coffee Five กาแฟเพื่อสุขภาพให้คุณดูดีจากภายใน เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
สโมสรที่ว่านั้นนะคะก็คือเพลงหวานกลางกรุงครั้งที่หนึ่งนะคะตอนนาวาเพลงหวาน
ครับ ครับผมก็เราก็จะไปล่องเรือนะครับแยกอากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหบรรยากาศดีมาก
ใช่แล้ว พร้อมฟังเพลงลูกกรุงเพราะๆเบาๆพร้อมกินบรรยากาศแค่คิดแค่นี้ก็แบบว่าโอ๊ยอยากจะไปแล้วอะ
ศิลปินนี่แบบว่าอุ้ยเยอะมากเลยนะแบบใครบ้างค่รับเนี่ย
เนาะ ใช ก็จะมีนะคะคุณชรินนะคะนันทนาครนะคะศิลปินแห่งชาติเลยนะคะเจ้าของบทเพลงเรือนแพกับบทเพลงหยาดเพชรเลย
โอ้โหดังมาก
ใช่
ดังมากสอนนี้แล้วมีใครอีกยังมี
ก็ยังมีคุณจิตติมานะคะเจือใจนะคะเจ้าของเพลงนี้เลยค่ะถ้าหัวใจฉันมีปีกหรือว่าแล้วก็อีกหนึ่งเพลงเลยหลักไม้เลื้อยเลย
ครับผม อ๋อ โอ้โหอันนี้ก็ดังมาก
ดังเหมือนกัน
ครับผม
ต่อด้วยนี้เลยค่ะคุณชมชายอรุณฉานนะคะเจ้าของบทเพลงสมมติว่าเขารัก
เยอะมากเดียวยังไม่หมดเหรอยังมีอีกเหรอมีไหม
มีอีกค่ะ นี่เลยอยากจะบอกว่า
คุ้มมากเลยใครอีกครับ
คนนี้นะคะเป็นพิธีกรสาวสวยเลยของรายการนี้เลยค่ะ
อ๋อ พี่เล็กใช่ไหมครับ
เพลงหวานกลางกรุงใช่พี่เล็กอรวีสัจจานนท์นั่นเอง
โอ้โหทริปนี้เรียกได้ว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับแค่แบบว่า บอกก่อนว่าการที่เราจะไปล่องเรือแค่ล่องเรือชิมบรรยากาศเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วแถมมีด่นตรีแบบว่าพอให้ฟังอีก
ค่ะ ใช ใช่แล้ว
โอ้โห
อย่างนี้นะคะต้องรีบๆกันเลยนะเพราะว่าเรานะคะเปิดจองบัตรกันแล้วนะคะ
ครับผมเปิดจองบัตรกันแล้วนะครับ 1,800 บาทเท่านั้นอยากจะบอกที่บอกไปว่าคุ้มมากๆราคานี้
ใช่ ถูกมากๆเพราะว่ามีอาหารกินนู่นกินนี่นะคะแต่ว่ากิจกรรมนี้นะคะทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเลยนะคะในวันที่
จริง
29 เมษายนนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเลย
ครับผมก็รีบจองบัตรกันเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าที่นั่งเนี่ยจำกัด
ใช
มีแค่ 250ที่นั่งแล้วก็ถ้าเกิดว่ารีบจองก่อนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่นั่งก่อนด้วยอยากจะนั่งหน้าสุดแบบใกล้ชิดติดศิลปินร้องเพลงแล้วก็กินข้าวแบบมอง
่ เราต้องรีบจองกันเลยนะคะแต่ว่า
อ๋อ ครับผม
เรานะคะจะไปล่องเรือกันนะคะกับเรือเดอะแกนเจ้าพระยาคุยกันเลยท่าเรือริเวอร์ซิตี้ท่าน้ำสี่พระยาเลยค่ะ
ครับผมถ้าเกิดอยากจองบัตรนะเมื่อกี้พูดมาแล้วยังไม่บอกเขาเลยจองบัตรนะพี่บอกพี่เตรียมแล้วค่ะว่าพี่จะจองบัตรยังไงจองยังไง
<laughs> ถ้าเกิดใครอยากจะจองบัตรนะคะนี่เลยค่ะโทรมาหมายเลขนี้เลยนะคะ 026699025 เลยจ้า
ครับผมก็เยอะๆนะครับรีบๆโทรมาเผื่อว่าเดี๋ยวคงมีคนโทรซ้อน <laughs> มันไม่ติดเดี๋ยวหมด
ใช่ก็อยากจะบอกว่ารีบๆไปรีบๆโทรมาจองกันแล้วกันเนาะ
อด ครับผมแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งบทเพลงครับมีอีกหนึ่งบทเพลงครับของ
พี่กล้วยสแตมนั่นเองนะคะมีชื่อเพลงว่าหูหนวกตาบอดไปฟังกันเลย
มองไม่เห็นนะเขาติดไฟอ่ะ
แฟนเก็บ
แฟนเก็บมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับ
มาเป็นนักถ่ายรูปเลยส่งรูปมาให้เราใช
เป็นนักถ่ายรูปเป็นนัก่ข่าว ให้เป็น journalist กันเลยแบบว่า
ใช่แล้ว
ง่ายๆมีหลายวิธีทาง
ใช่แล้วค่ะ
หลายวิธีทาง
หลายช่องทางด้วย
หลายช่องทางด้วยถูกต้องเหมือนกันแหละ
เหมือนกันไหม เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
แล้ว วิธีง่ายๆเลย 1 SMS มาครับคุณไปเจ่อแบบว่าศิลปินใครจะไม่โตคนไหน
ใช ไปออกงานอีเวนท์ที่ไหนหรือว่ามีคอนเสิร์ตที่ไหนก็ส่งมาเล่าให้เราฟังได้นะ
ใช่ไปเจอแบบว่าศิลปินเล่นคอนเสิร์ตอยู่หรือว่ากองถ่าย MV เบื้องหลัง
ใช่แล้วค่ะ
ที่ไหนไม่รู้ SMS มาเลยครับพิมพ์ FJ เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณและส่งมาที่
ค่ะ ข้อความ
4242889
หรือว่าอยากจะเป็นปาปารัสซี่ถ่ายรูปก็ส่งมาได้นะคะในเบอร์ MMS ของเราเลยนะคะที่ 4802809 ค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเข้าไปที่ www.facebook.com/แฟนจ๋าแฟนทีวี
ใช่
ถ่ายรูปมาลงคอมแล้วก็แท็กรูปมาที่แฟนจ๋าแชร์กันมาเลย
กดแชร์ไปเลย หรือว่าจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะจ๊ะส่งมาที่รายการแฟนจ๋าค่ะตู้ปน25นะคะปท ปนฝ.ศรีนครินทรวิโรฒนะคะแขวงคลองเตยเหนือค่ะเขตวัฒนากรุงเทพ10117ค่ะ
ครับ ครับผมก็เอามาส่งกันมาเยอะๆนะเพราะว่าเราส่งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาออกอากาศให้คุณผู้ชมดูด้วยเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเราถ่ายมาอะไรเงี้ยเนี่ยเราถ่ายมานะ
ใช่ เราก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เราถ่าย ใช่แล้วก็ซ้อมไว้เนาะเผื่ออนาคตได้ไปเป็นนักข่าวอะไรอย่างนี้
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหนึ่งเพลงมาฝากกัน
เพลงนี้เลยย่านอ้ายบ่ฮักย่านอ้ายบ่ฮักนี่เฟิร์นใช่ไหมน่ารัก
แหมน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่ MV เขาว่าน่ารัก
อ้าว
<laughs> เอาว่าไปฟังกันดีกว่าครับย่านไอ้บอกฮักของพี่ต่ายกับอรทัยครับ
แฟนจ๋าแจกโชค4ชั้นกับฝา M150 สนับสนุนโดย M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เย้ช่วงนี้อยู่กับเฟิร์นนะคะใครที่ส่งฝา M150 มานะคะวันนี้รอลุ้นได้เลยนะคะว่าใครจะได้รับบัตรเติมเงินมูลค่า500 บาทกันเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาพี่เบสกันเลยค่ะ
กลับมาอยู่กับเบสในช่วงนี้ครับแฟนจ๋าแจกโชค 4 ชั้นกับฝา M150 ครับช่วงนี้สนับสนุนโดย M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับลุ้นรับโชคกันแบบว่าเต็มๆทั้ง 4 ชั้นนะครับโชคชั้นที่ 1 ครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบัตรเติมเงินมูลค่า 500 บาทจับแจกให้ทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับโชคชั้นที่ 2 ครับบัตรเติมเงินมูลค่า 1,000 บาทพร้อมด้วยโทรศัพท์มือถือมูลค่า 4,000 บาทนะครับรวมแล้ว 2 รางวัลจับแจกให้นะครับทุกๆวันศุกร์สุดสัปดาห์นั่นเองนะครับและโชคชั้นที่ 3 ครับเรียกว่าเติมความสุขให้ในวันศุกร์สิ้นเดือนกันไปเลยนะครับกับ gift set จาก M150 มูลค่า 1,000 บาทจำนวน 10 รางวัลนะครับสร้อยคอทองคำมูลค่า 5,500 บาทจำนวน 5 รางวัลนะครับแล้วก็ชุดใหญ่ชุดนี้ครับ LCD TV พร้อมด้วย Home Theater คาราโอเกะครับมูลค่า 20,000 บาท 1 รางวัลนะครับศุกร์สิ้นเดือนลุ้นกัน หลังจากนั้นครับเราลุ้นกันทุกๆโชคแล้ว 3 ชั้นผ่านมาแล้วทุกๆฝาที่ส่งมามีสิทธิ์ลุ้นกันต่อในโชคชั้นที่ 4 นะครับกับรายการรวยแหลกแจกทุกภาคทอง 30 ล้านกับฝา M150 โชคทองปีที่ 4 ครับและตอนนี้ได้เวลามาลุ้นกันแล้วครับว่าบัตรเติมเงินมูลค่า 500 บาท 1 รางวัลในวันนี้จะเป็นใคร 1 ฝา M150 มาลุ้นพร้อมกับเบสกันเลยครับ มาเลย ได้แล้วครับ เอาละทีมงานของเราจะแกะกันสดๆเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรเติมเงิน 500 บาทนะครับส่วนแฟนๆรายการที่อยากร่วมสนุกครับกติกาเราง่ายมากๆเลยดื่ม 150 แล้วฝามีค่าเป็นล้านเลยนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับของคุณด้วยลายมือเท่านั้นนะครับให้ชัดเจนแนบใส่ฝา M150 บีบให้แน่นแล้วส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ รายการแฟนจ๋าตู้ปน25ปนฝศรีนครินทร์วิโรจน์แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ10117นะครับแล้วก็ดูแฟนจ๋าสดๆสบายๆแบบนี้แล้วก็ลุ้นรับรางวัลทั้ง4ชั้นนั่นเองครับ และผู้โชคดีในวันนี้นะครับคุณชิตานรงค์ภูมิลักษณ์นะครับจากจังหวัดขอนแก่นครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
มากอกซะเนาะ
และแน่นอนครับทุกๆฝ่าย150ที่ส่งมาร่วมสนุกกันแบบนี้นะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นรับกันต่อกับโชคชั้นที่ 4 นะครับกับรายการรวยแหลกแจกทุกภาคทอง 30 ล้านกับฝา M150 โชคทองปีที่ 4 นะครับจับรางวัลครั้งต่อไปครั้งที่ 4 วันที่ 26 พฤษภาคมนะครับตลาดเจริญสุขเยื้องห้างโลตัสนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับและแฟนๆอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับถ้าต้องการพลังงานเกินร้อยเลือกดื่ม M150 นะครับแต่ช่วงนี้เบสหมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอกันต่อเลยครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของแฟนจ๋า
อยู่กับแซมและเฟิร์นเหมือนเคยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราได้เวลาประกาศชื่อเพลงที่ถูกโหวต3อันดับสูงสุดกันแล้ว
ครับผม ครับผมเริ่มต้นด้วยอันดับที่1เลยครับ
ค่ะ
ก็คุณน่ะสวยครับของพี่ก๊อตจักรพันธ์
อันดับ2เลยนะคะสาวท้ายซอยของตั๊กแตนชลดา
แล้วก็อันดับที่3นะครับตามมาติดๆเลยรักจังของพี่พีเสดิร์ดครับ
สามเพลงนี้นะคะเราจะจัดให้ฟังอย่างแน่นอนนะคะในช่วงท้ายรายการนี้เลย
ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วอดใจรออีกนิดนึงอดใจรออีกนิดนึงแต่วันนี้นะครับขอบคุณทุก SMS ทาง
ค่ะ
4242889 MMS ด้วยแล้วก็ Facebook ที่ส่งกันเข้ามานะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้นะคะเรายังมีความพิเศษอีกมากมายให้คอยติดตามชมนะคะยังไงก็อย่าลืมเปิดมาดูพวกเรานะคะ
ครับผม แต่ว่าวันนี้นะ
เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนนะก็คือความอร่อยที่ลงตัวกับคุณประโยชน์ทั้ง
ครับผม
5 กาแฟเขาช่อง Coffee Fi
ครับผม 3K พลังหงแดงระดับโลก 3K แบตเตอรี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมสโมสรลิเวอร์พูลครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากคริสตัลค่ะแล้วก็เครื่องประดับจากแบ็คยาร์ดค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคน หมดเวลาแล้วก็ขอลาไปด้วย3เพลง
เดี๋ยว
ที่จัดกันเข้ามา
ใช่แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ